วันนี้ตัดท่อนพันธุ์อ้อยหลายสายพันธุ์นะครับ เลยถ่ายวิดีโอให้ดู อันนี้เป็นอ้อยที่ชันนิ่มมากนะครับ ตัวแรกนี่คือเป็น เป็นห่วง ก็คือมันจะนิ่มมากนะบริกไม่สูงเคี้ยวนิ่มมากนะครับ เนื้อนี่อ่านิ่มนะครับไม่ไม่ต่ำกว่าพุงแก้มนะครับ แต่ข้อเสียคือเขาจะโตยากหน่อยนะต้องมีน้ำที่ดีนะครับสำหรับพันธุ์นี้ แต่ว่ารสชาติอร่อยมากนะครับ น้ำก็สีสวย รสชาติอร่อยนุ่มดี นะครับ แต่ว่าต้องต้องดูแลเรื่องน้ำ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสุพรรณหนึ่งครับผม จากกรมวิชาการนะครับ U ยู ที เจ สิบ ศูนย์ สาม นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ อ่าเป็น อ้อยที่ผมผลิตสูงที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันได้เยอะแล้วก็ คือเป็นอ้อยพันธุ์เบานะโต ไวดกนะครับ นี่ลำดก กอใหญ่ หนาอวบเปลือกไม่แตกนะครับ ยู ที เจ สิบ ศูนย์ สาม นะครับ อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ รับรับรองจากกรมวิชาการปี หกห้า นะครับ อ่าถัดมาอันนี้เป็น เค พี เอส ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ ก็คือ อ่าชื่อเรียกในวงการก็คือ อ้อย อ่า สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ นะครับใหญ่นะครับ น้ำน้ำพอสมควรแล้วก็รสชาติน้ำดีมากนะครับ สามารถมันเป็นอ้อยโรงงานที่เอามาประยุกต์ใช้เป็นอ้อยคั้นน้ำแล้วก็สามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เป็น ก็ค่อนข้างได้รับการยอมรับนะครับสำหรับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นะ เค พี เอส ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง อันนี้จะเป็นศรีสำโรงหนึ่งนะครับ อ่าอำเภอศรีสำโรงนะ ที่เป็นศูนย์วิจัยนะครับ ศูนย์วิจัยพืชไร่ อำเภอศรีสำโรงรับรองนะครับ ตัวนี้ ขาดน้ำไม่ค่อยดีแต่ถ้าได้น้ำเนี่ยก็ป้องจะยาวหน่อยรสชาติน้ำดีมากนะครับรสชาติมีน้ำลดนะครับ ถ้าไม่มีน้ำลดเนี่ยมันมันจะมีแต่ข้อมันจะไม่มีน้ำนะครับ อ่าลำอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่ามันบางพื้นที่ที่ผมปลูกมันอาจจะมีน้ำท่วมขัง แล้วก็ปลูกใต้ร่มเงาปลูกถี่อะไรเงี้ยอาจจะลำรีบหน่อย แต่สามารถทำพันธุ์ได้ นะใต้นะครับ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งใต้ นะคุ้นเคยกันดีนะครับอันนี้หวานหอมอร่อยดีมากกอดกนะครับหนอดกนะแต่ถ้าปลูกชิดก็ลำจะเล็ก แต่ถ้าปลูกห่างลำจะใหญ่มากเลยนะครับอร่อยนะ อันนี้เป็นเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ นี่เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ ก็ เป็นอ้อยคั้นน้ำที่รสที่สีสีดีมากเลยนะสี สีไม่ค่อยผันผวนนะครับ สีค่อนข้างนิ่งไม่เปลี่ยนสีง่ายนะรสชาติดีหวานนุ่มนะครับ กินอาจจะไม่จัดเหมือนสุพรรณห้าสิบแต่ว่า รสชาติเขาจะมีความนุ่มนวลแล้วก็สี สีสวยมากเลย ตัวเนี้ย เดี๋ยว สุพรรณบุรีหนึ่งจะออกเขียว สายน้ำผึ้งตัวนี้อันนี้จะเหลืองแป๊ดสวย อันนี้จะเหลืองเหลืองสดใสตัวนี้สายน้ำผึ้ง เอ้ยโทษที ไอ้อะไรนะ เหลืองเกษตรศาสตร์ <laughs> อ่ะ อันนี้จะเป็นอ้อยควั่นนะครับเป็นอากวนฮาวายนะครับแต่มันมาในไทยมันมาในนามอ้อยด่างก็ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้มีลายเหมือนเปลือกมังคุดแล้วก็มีลายเส้นตัดนี้ ใบใหญ่ต้นใหญ่ลำใหญ่นะครับ แต่นิสัยของเขาคือถ้าเป็นตออ้อยแล้วเนี่ยหน่อรุ่นถัดมาเนี่ยจะไม่ค่อยมีลาย แต่ต้องตัดไปปลูกใหม่อ่าถึงจะมีลายโดยส่วนใหญ่นะครับที่เห็นนะนะถ้าเป็นหน่อรุ่นหลังๆมามันลายมันจะไม่ค่อยชัดมันจะเป็นอ้อ อ่าออกนวลๆเหลืองๆแต่ลายไม่มีมันก็แปลกนะเป็นนิสัยของอ้อยที่ เพิ่งเคยเจอแปลกที่สุดแล้วไอ้ตัวนี้ หนอไอ้รุ่นแรกขึ้นมานี่ลายสวยเลยรุ่นรุ่นหลังถ้าเราตัดตอหมดนะขึ้นมานะมันไม่ค่อยมีลายเออ ต้องตัดไปต้องเอาไอ้มันไม่มีลายนั่นแหละตัดไปแล้วก็ไปปลูกใหม่มันถึงจะกลับมามีลาย เปิดเพื่อนๆนึกออก <laughs> นี่นิสัยมันเป็นอย่างนี้ ต่อไปเป็นอ้อยแดงแป๊ดเลยเนี่ยครับมาหัวอุล่าอันนี้อ้อยเขียวไม่ตามกระพุ้งแก้มนิ่มมากนะครับนิ่มตัวนี้นิ่มกว่าอาโกกิอีกนะ แล้วก็จะมีลายเส้นสีดำขาดจะสวยมากเลยถ้ามันมันแก่จัดนะมันจะสวยมาก กาบไปมันก็จะมีอ่าสีลุงด้วยนะครับ ลายสีลุงอันนี้เป็นดำเวียดนามนะครับ ต้องมีน้ำรดนะ ต้องมีน้ำรด นิ่มนิ่มมาก นิ่มหอมละมุนนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นอ่าปาริชาตินะครับปาริชาติจุด จุดเด่นของเขาคือหูหูใบเขาจะแดงมาก นี่หูใบเขาจะแดงแป๊ดเลยนะปาริชาติ นิ่มนะแต่มันหวานจัดไปหน่อยผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยชอบอ้อยเป็นอ้อยเขียวที่หวานจัดไป แต่ว่านิ่มเนื้อนิ่มมากเลย เป็นอ้อยไทยนะอ้อยโบราณอันนี้จะเป็นเมื่อกี้อะไรดำเวียดนามอันนี้ดำไต้หวัน <laughs> นี่ดำไต้หวันนะครับ อ่า อ่องคอเขาจะน้อยกว่าดำเวียดนามเวียดนามนี่อ่องคอจะกว้างๆยาวๆหน่อย ถ้าที่เห็นนะ มันจะต่างกันนิดนึงแค่นั้นแหละ เผินๆนี่ถ้าจะดูไม่ออกเลยนะหรือว่าสลับกันไปแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> แต่นี่เหมือน กันเวียดนาม ถัดไปอันนี้จะเป็นอันนี้เอาอันนี้เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ไอ้ ตือบูไฮเจ้านะครับอันนี้เป็นตือบู อันนี้เป็นตือบูไฮเจ้านะครับ ผมได้มาใหม่นะจากไร่สมใจนะครับพี่ณัฐวัฒน์ชูสอนนะครับให้มา เป็นอ้อยคั้นน้ำจากมาเลเซียผมยัง อ่าคั้นน้ำดูเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ว่าอ้อยที่มาจากมาเลเซียมาเลเซียเขาจะไม่ใช้อ้อยแข็งอ้อยแข็งก็คืออย่างอ้อยสุพรรณศูนย์เขาบอกว่าแข็งแล้วนะเขาจะไม่ใช้เลยเขาจะใช้อ้อยที่อ่อนกว่าเท่านั้นเพราะนั้นอันนี้มันเนื้อนิ่มเคี้ยวได้แน่นอนเหมือนสไตล์อ้อยแดงมาเลยนะครับ อ่าแต่ว่ารสชาติเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมนะครับผมยังไม่เคยลอง อ่าเดี๋ยวผมจะ คั้นชิม ดูก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นแดงฟินด้าผมได้มาในนาม อ้อยควั่นนะแต่เอามาเคี้ยวแล้วมันก็ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะแต่มันก็พอได้ได้เคี้ยวอยู่นะครับ คั้นน้ำนี่น้ำดำนะเพราะว่ามัน มันลำมันค่อนข้างที่เส้นใหญ่ๆเนื้อจะออกจอกตันๆหน่อยนะ ฟินด้า ดะมันเหมือน อ่าลำมันเหมือนคันด้ามคันล่ม อ่าอันนี้จะเป็นเมียลกไหมเซานะครับนี่ เมียหนึ่งหกนะครับก็คือ อ่ารหัสสายพันธุ์นะเมียหนึ่งหกของเวียดนามนะครับ ผมว่าที่เวียดนามน่าจะทำได้สองอย่างเลยเพราะว่า มันได้นะไม่เปลี่ยนสีแต่ต้องปลูกในที่ดอนนะถ้าปลูกในที่นาเนี่ยเพราะมันเป็นอ้อยค่อนข้างเนื้อตันนะ ถ้าปลูกในที่ที่อ่าที่นาเนี่ย น้ำแช่เนี่ยเขาจะเป็นเสี้ยนดำหรือแล้วเขา โรค โรคแส้ดำแส้แดงเนี่ยมันจะทำให้น้ำเวลาคั้นมันเปลี่ยนสีแต่ถ้าปลูกในที่ดอนน้ำก็สวยดีนะครับมีโรคไหมเสามันจะหอมเหมือนออกน้ำมะพร้าวใบเตยอะไรพวกเนี้ยน้ำมะพร้าวนี่นะ เนี่ยคล้ายๆกับ อาร์ เค ศูนย์ สาม เลยนะครับ อาถัดมา จะเป็นอันนี้เป็นแดงมาเอ้ยโทษทีแดงอินเดียนะครับแดงอินเดีย อันนี้ได้มาจากรสสุคนนะ ตัวนี้แดงอินเดียนะครับจะน้ำออกน้ำส้มๆนะครับหวานละมุนดีใช้ได้แต่ว่าน้ำออกน้ำส้มๆเหมือนน้ำส้มคล้ายๆนะแต่ไม่จัดสีสดเท่าน้ำส้ม อ่าถัดมาอันนี้ลำใหญ่สุดละ อันนี้ อ่าเขียวไต้หวันนะครับ เขียวไต้หวัน ลำนะครับลำไม่ต้องพูดถึงเรื่องของขนาดเขา ร่างกายเขาใหญ่นะใหญ่ยาวอย่างมาวางกองนี่ก็ ปลายก็สุดกว่าเพื่อนก็คือยาวมากกว่าเพื่อน ไอ้ตัวนี้เขียวไต้หวันนะครับ เนื้อนิ่มนะเนื้อนิ่มเขียวได้ นะครับแล้วก็ผลผลิตเยอะน้ำอร่อยนะครับบิกเต็มที่นี่เนี่ยผมให้ยี่สิบบิก นะผมวัดดูมันมันได้แค่ยี่สิบบิกไม่ใช่ได้แค่หรอกสิบห้านี่คือหวานแล้วแต่ถ้ายี่สิบนี่คือมัน เอาง่ายๆอ้อยคั้นน้ำสำหรับผมนะ ก็เกินสิบเก้าบิกผมว่าหวานจัด เอออันนี้คือได้ยี่สิบส่วนสุพรรณห้าศูนย์นี่มันถ้าหน้าแล้วมันยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอ้ไม่ไหวครับบาดคอนะครับความหวานระดับไหนครับอ้อยไทยความหวานระดับตัดขาครับเบาหวานขึ้นเอาก็ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยที่ผมตัดวันนี้นะมาแนะนำเผื่อใครยังไม่เคยเห็นคลิปก็มาเล่าให้ฟังกัน ผมจะพังนะครับมันก็จะมีสะดุดตะกุกตะกักไม่ได้เป็นที่สัญญาณ หรือครับเป็นที่โทรศัพท์ผม มันจะพัง ยังไม่มีเงินซื้อใหม่ไอ ลองดูนะครับใครจะสนใจอยากเอาอ้อยไปปลูกนะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่มาได้เลยใครอยากไปปลูกสะสมปลูกกิน